โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมใน VVFK Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา อ่ารีวิวเซิร์ฟของผมนะฮะพาทัวร์เซิร์ฟนั่นเองนะ ก็เซิร์ฟนี้ยังสร้างไม่สมบูรณ์เลยนะ ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เออยังทุเรศทุรังนะฮะ จะไม่เหมือนใครเลยนะ ผมสร้างนี่ก็ไม่เหมือนเซิร์ฟทั่วไปนะฮะ สามารถเล่นกันใน multiplayer ได้นะ ใครที่อยากเล่นก่อนนะฮะ ก็ถ้าอยากเล่นก่อนก็สามารถเล่นใน multiplayer กับผมได้นะฮะ แต่ว่าเป็น ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ บิว หนึ่งขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะฮะ เล่นไม่ได้นะครับ ขออภัยกันด้วยนะอ๋อ เอ้ย เอา อ๋อก็เป็นมินิเกมเกี่ยวกับเอ่อ Bed Wars Skyblock แล้วก็สร้างบ้านนะ ใครที่ชอบสร้างบ้านก็สามารถไปเล่นกันได้ โอเคครับนี่ครับก็จะเป็นเอ่อ Bed Wars นะฮะ Bed Wars ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ สร้างไปได้แค่ ไม่ถึงครึ่งนะฮะอ่าตรงนี้เป็นสกายบล็อกนะยังไม่ได้สร้างเลยเออ ตรงนี้เป็นเอ่อสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านก็เสร็จเรียบร้อยยังไม่เสร็จดียังปลูกต้นไม้ไม่ครบยังไม่ได้ให้หินอะไรเลยนะครับ ก็มี Wither นะฮะสองตัวนะฮะอ่า ก็เวลาวิ่งวิ่งมานะ ก็อย่าลืมอ่านป้ายกันด้วยนะครับอันนี้ก็คือ ใครตีกันด้านบนนะฮะเด้งหรือแบนไอพีนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะก็มี เขียนว่าเวลากลับนะต้องกระโดดล่วงตายนะไม่เออ พิมพ์นะครับ ก็ขี้เกียจทำนะฮะเอาโอเคแล้วก็เออถ้าใครอยากจะเล่นอะไรนะครับก็ให้คุณกด button เลยนะ มี button ให้สมมติคุณอยากเล่นสร้างบ้านก็กด button เนี่ยอ๋อโอเค แต่ว่า อืมนี่ครับผมเปิดแล้วคุณก็จะล่วงไปใช่ไหม ทำไมนี่ไม่ล่วงวะ เดี๋ยวแป๊บกำลังแหลกๆที่จริงมันไม่เคยแหลกเลยนะฮะโอเคพอถ่ายมันก็แหลกเงี้ยแหละอันตรงนี้เป็นเบสบอลนะฮะแต่ยังสร้างไม่เรียบร้อยเลยแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นเอ่อสร้างบ้านนะฮะผมก็จะทิ้งไม้ทิ้งอะไรไว้ให้คุณเอ่อมาตัดไปสร้างบ้านกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งหินไว้ด้วยนะฮะโอเคก็ คุณก็สามารถมาเล่นกันได้นะฮะโอเคก็วิธีกลับนะฮะผมสร้างแท่นไว้ให้แล้วนะครับใกล้คุณนะปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดตกมาตายนะฮะโอเคตรงนี้ก็น่าจะรู้กัน อ่าแล้วก็ รูปทรงของผมก็ยังไม่สมบูรณ์นะฮะก็ ยังไม่เสร็จเลยแหละนะครับก็เบสบอลนะฮะยังไม่ได้ใส่ของยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายแก่กองเลยนะฮะเบสบอลนี่ยังไม่เสร็จแน่นอนนะครับก็ เออจุดเกิดนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะลืมบอกไปหรือเปล่าวะหรือบอกไปแล้วนะจุดเกิดเกิดตรงแสงไอ้เนี่ยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับก็ จะเกิดตรงนี้นะฮะแล้วก็รู้แน่นอนว่าคุณจะต้องวิ่งมาตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็นมินิเกมนะฮะตัว M มินิเกมมินิเกม Minecraft นะฮะก็ นะ <laughs> นะ แค่นี้แหละแล้วกันเนาะ โอเค ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็สำหรับมินิเกมของผมนะ อืม ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์อ่ะ ก็ยังไม่สวยนะฮะ โอเค รูปร่างรูปทรงก็ทุเรศทุลังเหลือเกินนะฮะ อ่า นี่ครับ <laughs> โอเคนะครับ เอาวันนี้นะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ก็ใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะ ใครอยากเล่นก่อนก็อย่าลืมเข้าไปใน multiplayer เดี๋ยวผมจะทิ้ง อ่า ไอ ดี เซิร์ฟไว้ให้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ ก็ถึงเสร็จแล้วก็จะสามารถเล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้ก็ต่อเมื่อ ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ ตัวเต็มมานะครับ ถึงมาแล้วก็ต้องให้ผมสร้างเสร็จกันด้วยนะฮะ โอเค งั้นวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย